ไอ้ full focus เนี่ยใครจะเอาไอ้ดุยมึงจะเอาใช่ไหม
โฟกัสเหรอ
เดี๋ยวแบ่งๆกันไปได้แหละ เดี๋ยวไทยดีอ่ะ
โอเคกูเข้าไปเลยแล้วกัน <laughs> ฟืบ กูเดินได้อีกหนึ่งก้าว
เดี๋ยวเดินไปตามภารกิจนะ
กดอะไรจบ turn นะกูลืมละ
ไอ้ด้านล่างขวาไอ้ไม่ใช่ด้านล่าง
กดขวาบน
<laughs> ด้านบนขวาไอ้นาฬิกาทราย
รูปนาฬิกาทราย
อ๋อ ไม่เล่นนานเนี่ยไอ้เชี่ยลืมเกือบหมดเลยจบไปละตาใคร
ตายจบ
ตาโชค
ไม่มึงรีบไปหาสีลุงเลยนะไอ้เหี้ย
หาทั้งเงิน
แบบเฮ้ยหน้าคนจีน
สะพานไตฟอสไอ้เหี้ย
เป็นคัตเตอร์แมนต้องสอดใส่สักหน่อยละแบบ
แต่เดี๋ยวก่อน
ไฟแม่งเลยสัตว์
ขอบคุณนะ
โอ้โห
ใครวะ ใครวะ
เฮ้ยไม่ใช่ดาบอ่ะโอ้โหขวาน
เดี๋ยวนะ
นินจา มึงมีดาบไว้ข้างหลังทำไมวะ
ขวาน เออ ตามมึงตีก่อนนะเอาหยิบแม่คนหาเรื่องเสือได้ตีทีหลัง
ต้องปีต่ำอ่ะ ดูเลย
กูตีช้าแต่แรง
มันไม่ของ หนี มันไม่ของเว้ย
มีหลบนี่
เดี๋ยวดุดพอดี
ยอมพิวซี่ก่อนนะ
เน้นอันนี้เลยแล้วกัน
อีตัวปัญหาว่ะ
เหี้ย
มีตัวปัญหาแล้วว่ะ
ต้องเล่นพิกซี่ต้องเล่นพิกซี่ก่อนเลยกูลืมไปมันอี ซี่เหลี่ยม ตาบอด
ธนูปักหัวเขา
เฮ้ยแต่ก่อนมันไม่มีนะแต่ก่อนไม่มีธนูป่าแบบนี้นะ
ไปเจ็บไปเจ็บ
มันยิงแล้วยิงเลยอ่ะ ที่เดี๋ยวนี้แม่งอัปเดตใหม่อ่ะเรากูตีตัวนี้เลยแล้ว
ตัว
ตีด้านซ้าย
กันเอานี้เลยกัน อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
เกือบตายเลยมึง
พิกซี่
ซี่อย่าตีโก้เอามาตีมึงวะ
ตีกูนี่แหละ จัดไป
ตาบอดไปดิไอ้เหี้ย
ไปกลายเป็นศพเลย
โดยทำไมมันตีแต่มึง ตีแต่มึงนี่ เดี๋ยวกูแก้แค้นให้เพื่อน
เออดีมากเพื่อน
กลางเลยสัตว์ ตูดขาดไปดิไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้กันสามคนเลย หมาหมู่
แอมบูช
แอมบูสเนี่ยอะไรนะโอ้โหเฮีย เดี๋ยวกูตีขาเนี่ยนะ ตูดไปดิโอ้ยไม่ต้องถึงมือกูหรอกคือมึงยังไงก็ตีตัดโอ้
โดนอยู่คนเดียว
โดนกูคนเดียว โคตรเหี้ยเลย
อ่ะ
เออ
ครับไป
เดี๋ยว
ไปเลย
ไม่จะไว้
ไปเลยดิจากู กระดูกหลุดเลย
นินจาโก้ นินจาโก้แก่
ไปเดี๋ยวไปด้านล่าง เอ๊ะทำไมวิ่งเร็วจังวะ โอ้
แอทเทม
ตกไป83
อันนี้เอาอะไรดี
ตกเกียวเกียว
ลบเคออเหรอ
ไลท์แม็กไปแล้วอ่ะ
เอาลบเคออเนาะ
ทำไมใครเปิด
โชว์น่าจะต้องเปิดแล้วล่ะ
อะไรมาเคาะไม้ทำไมเคาะไม้ทำไมฮะเดี๋ยวกูจะเคาะหัวมึงเอง อิทาจิ
ว่า อินทจีนะมันกู้
มึงต้องมันเรียนแบบ
นี่
เอาแค่ยิงทีเดียวปิ้วเลย
อ่านจันทราเหรอ
เรื่องอะไรที่หมาย
มันแทงกู
ตาย
มันแทงกูเลือดไหลอ๋อ
ไม่แทงตูนนะ มันไม่ตายว่ะอย่าปิดจ็อบให้
ตอนนี้ damage น้อยอะ
วุ้ยเมื่อกี้เหมือนกูไม่ได้ใช้ตรงสันขวานนะกูใช้แบบไอ้ตรงแบนๆเลย ข้างดาบไอ้ข้างขวานนะ
ไม่กระดูกหลุดเลย
เอ้ยใครเปิดไม่สำคัญที่แน่ชนะไหม
ก็เปิดดิ
เคยเปิดไม่สำคัญนะแต่ว่าใคร ambush ได้ก็โอเค
โอ้โห ยเดี๋ยวกูจัดการตัวขวานเอง
กูไอ้เหี้ยทำไมมันหันหน้ามาตรงกูหมดทุกคนเลยวะไอ้เหี้ย
ปกติปกติ
ตลกไปเหี้ยไม่หันมามองหน้าไอ้ดุยกูเลย เหมือนแม่งจ้องจะตีมอ่ะ
5 minutes later.
เดี๋ยวจัดการเอง คิติคอลไปดิ
ไอ้เหี้ยท่านอนแต่ละตัว
ไอตัวนั้นนอนกลางขาไอตัวขวานะ เอ๊ะ ไม่ไปแล้วกันเสียเวลาไอ้เหี้ย
Burn baby burn เหี้ยแม่ง
เฮ้ยพวกมันเป็นห่วงมึงนะเว้ยมันเห็นว่ามึงหนาวไงดุย
ตีตาย
หนาวก็เหี้ยแล้ว
ตัวตีแรงเสือกได้ตีช้าเพื่อนโคตรเหี้ย
จู่ๆธนูพังขึ้นมาดิกูเครียดเลย
ถ้าพี่ตาลไปเอาก็ได้ป่าวะถ้าพี่ตาลไปเอาอะ
เออว่ะ
ตรงไหนนะ
ตรงนี้แต่จุดหมายอยู่กับกูไม่ใช่เหรอวะตะกี้นี้
จุดปั่น เออนั่นดิ
เอาเชี่ยแล้วกูเดินไป เออกูเดินถึงเมืองไหมเนี่ยไม่ถึงว่ะ
เอาไปทางขวาก็ได้เอาไปทางขวาก็ได้
เฮ้ย ด้านขวาเลยด้านขวาแล้วกดใช้โฟกัสหนึ่งอัน
มันจะเข้ามาซื้อของ
ก็มาซื้อของ
ก็ไม่ซื้ออะทำไมอะไอ้เหี้ยกูเตะแล้วไอ้เหี้ย
มึงมาทำไมอ่ะ มึงมาทำไม มึงมาเพื่อ
เอซื้ออะไรดีวะ
มึงมาเพื่ออะไร
ไอ้ ซื้อโล่อย่างเงี้ย
โลด้วยเลยก็ได้
ตั้งแต่อ่ะครูบาแล้วอีคลิปเลยแล้วกันโอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ end turn
เวนไปแล้ว เอายังไม่เอ็นนี่หว่าเมื่อกี้มันขึ้นว่าเอ็นผมไม่เอ็นไอ้เหี้ย
มึงจำไว้นะโช <laughs> มึงจำไว้นะโช ภารกิจไหนที่ได้จดหมายมานะ <laughs> ต้องให้เจ้าของไปเอานะ <laughs> คราวนี้มึงจำไว้เลยนะ
แม่ง แล้วเมื่อกี้นี้กูไม่รู้เลยว่าอันนี้อ่ะ
ไม่
จดหมายอยู่ใครอ่ะเผลอพูดไปว่าไอ้
มันเสียเวลาเลย <laughs> มันเสียเวลาเลย
เฮ้ยได้ item ใหม่แล้ว
<laughs> item
กูก็ได้เหมือนกันมันโลเลย
เดี๋ยวกู
เอ้ยแต่เดี๋ยวนะ
จะได้แล้ว
ไม่มีตังค์โอนตังค์มาให้หน่อยพี่ดุย
โอนตังละ
เอาไว้หน่อย
ยาจบชิบ
เอาไว้หน่อยสัก2 บาทอะ
โอนเนี่ยว่าลืมแป๊บนึงนะ
เอาส่งไปที่ตังค์ไงตังค์ ตรงโปรไฟล์ตัวละครเราอะ
2 บาทเนาะ
ให้หน่อย2 บาท
ไม่
ยืมตังค์
<laughs> ได้เวลาเดินแล้ว อี เรียบร้อย เดี๋ยวไปรอเลยแล้วกัน Energy Boost
มาทำก่อนไหมหรือว่าทำมันเร็วหน่อยก็เลยขอเก็บไว้ก่อน
ก็ไปตรงด้านล่างไงไปตีกับวอลแบร์
วอลลีแบร์ จับเราทุ่มเลยน่ะ
ทำไมวะ
วอลลีแบร์ <laughs> หนีไม่ทันถูกจับทุ่มไปดิ
ไปตีกับวอลลีแบร์
กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะเดินด้านไหนดี เดินด้านไหนให้มันแบบเข้าไปได้เร็วที่สุดเอาบนแล้วกันเดินเข้าทางด้านบน ทำไมเรียกกูไม่ถึงวะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำมากิน
นี้ โอ้ยสั่น แย่แล้ว
ไปเก็บเวลก่อนเนาะ
รีวิวก่อนจ้ะ
แต่ประเด็นหลักคือกูต้องรอพวกมึง
ก็ใช่อะก็รีเลือดไปก่อนก็ได้ไงมันรีเลือดได้นี่
เดี๋ยวรอโชคกันนะ
เอา รอโชคอ่ะโชคแบบ
ก็ไปตีไอ้
โชคดี
ปีแมนวอริเออร์ก่อนได้นะ
จริงจัง
โต
จริงจังแค่ไหน <laughs>
บีสแมนวอริเออร์นะ
ใช่ใช่ใช่
มันตีได้นะเพราะว่ามันไม่โดนพวกนี้เอ้ยมันโดนแค่ไอ้กอบลินอ่ะกอบลินที่กระโดดไปมา เขาเรียกฟุตสไตล์
มันไม่ใช่กอบบินเนี่ยมันคืออิม <laughs> มันคืออิมนั่นเอง
ต่อก่อนก็ได้ต่อก่อนได้
รออิมไอ้พวกที่อะไรนั้นนี่หว่า ไอ้ แทงแผล
เดี๋ยว
ที่ว่าทุบโลทุบหัว
เดี๋ยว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 รอด้วยรอด้วย
อ้าวรีทีดิ
กดอะไรนี่
รีทีรีที
คิดเลยคิด
รอโชว์ก่อนแอลได้เดรีทีเลย <laughs> รีทีรีที สปีดรัน
คิดไปแล้วเดี๋ยวกดนะ enter เลยนะ
เออ enter เลย เอาหาย
อ้าว เดฟ
ไปตีอิม
เอาเหี้ย เอาไงจะหาหรือจะ
เจออะไร
โอ้ย เจอไอ้ดุยนั้น
เจออะไรชอบ
โอ้โหของสายมึงว่ะดุย ของธนู
แม่งเอาไปใส่เองนะฮะ
สแต็กมันอันนี้มั้งไปก็ได้เล่นแม่งเลยไหม เนี่ยตีแล้วตีเลย
ตีเลย แม่งชุดไม่เข้ากับตัวละครโคตรเลยเอาบอก
เฮ้ยดุยมันอัปเปอร์คัตมึงอะ
เฮ้ยเอาบังคับกูเหรอ
อัปเปอร์คัตเมื่อคืนเซนตูอัปเปอร์คัตวันฟ้าเอามาทำเหี้ยอะไร เออ
เอามาคัน
ตัวปิวเลย
เอามาคันเลยสาย
ไอ้โชคเอาไม้เท้าข้อหัวมัน
เออ
อ๋อแทงไข่
โอ้ย
เก็บไว้คนเดียว
แบ่งปันแบ่งปัน
ดูซิว่าเราจะรอดไปยังทำได้ไหม โอ้มี
เล็งใครก่อนดิ
สลามอ่ะรีบตีให้ตายเลยเหี้ย
อ้า
โอ้ รีบป้อนพังเลยอ่ะ
พัง
เออ
หรือเล่นแม่งดิหมัดเปล่าก็ได้เอา ต่อยดังหักดิ
นักเวทเหรอเก่งแค่ไหนเชียว
มัน มองหน้าไอ้โชว์อ่ะเออดีนะมันไม่ติด
นักเวทอ่ะเก่งแค่ไหนกันเชียวอะ
เอาเฮียมันเล่นได้ด้วยว่ะ
หลบได้เว้ย <laughs> โดยโชว์
แต่โดยโชว์ไป มาโอ้โดนแปดเลยเหรอเฮีย
เหลวก็เป็นขี้เลยเฮีย
ติดที่สถานะมันลดด้วยดิ
เออ มันลดทุกอย่างยกเว้นดวง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่นะ
ไม่นะ no no ไม่ ไม่ ไม่
เฮ้ย
ไม่
ยัง
เสียงแบบนี้
ไม่
ไม่
ไม่กูหลุด บาย
<laughs>